ทีนี้เรามาเรื่องของการเคาะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมันจะส่งผลยังไงกับ SME ผมมีความรู้สึกว่ามันน่าเป็นห่วงนะว่า SME เนี่ย จะต้อง เหมือนกับว่าโดนทั้งขึ้นทั้งร่องอ่ะต้นทุนค่าวัตถุดิบนู่นนี่นั่นก็แพงแล้วเจอต้นทุนค่าแรงเข้าไปอีกเนี่ยผู้เชี่ยวชาญด้าน SME อย่างอาจารย์สุรชัยมองไงครับปากเสียงของคนตัวเล็ก
ก็
อันนี้จะโฮหรือจะเฮหรือจะจุกพูดไม่ออก
มีทั้ง มันมีโฮกับเฮมีบวกกับลบ
<laughs> ครับ
อยู่มันมีบวกกับลบอะครับ
อืม
อ่าฮะ
ก็ตามตัวเลขก็ปรับมาเยอะใช่ไหมขึ้นค่าแรง
ห้าเปอร์เซ็นต์5%ใช่ไหม
ไม่เยอะ
5% นะอาจารย์
ครับประมาณ5%
5%
ไม่ใช่
ครับ
เฉลี่ย
เท่าไหร่353นะ
อืมใช่
354สูงสุด
ครับ
353 354ประมาณเนี้ย
354 สูงสุด
ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์
ก็
และต่ำสุด
สูงสุด
ครับ
อืม
เนี่ยอยู่ที่332มั้งฮะ
353ลองเอา30คูณมันก็ตกประมาณหมื่น ไม่ถึงพัน หมื่นกว่า
ครับ อ่าฮะ
ก็อย่างน้อยก็ดีขึ้นนะสำหรับผู้บริโภคคือคนทำงาน ผู้ใช้แรงงาน
อืม
นะครับ
เติมเงิน <chuckles>
เติมเงินให้เขา
เติมเงินการบริโภคเติมเงินบริโภค
นะครับเติมให้ 5% ต่อวัน
อืม
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
ครับ
เอานะดีกว่าไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับก็ถามว่าน้อยไหมมันก็ยังน้อย
อืม
แต่ก็ดีขึ้นถามว่าแล้วได้ผลกระทบกับ
อืม
SME ยังไงก็
อ่าฮะ
SME ถ้าเป็นผู้ประกอบการเนี่ยกลุ่มเป้าหมายหมายถึงลูกค้าของเขาเนี่ย เป็นกลุ่มผู้ใช้แรงงานแบบนี้
เออ
ครับ
ก็มองได้ว่ามีกำลังซื้อดีขึ้นมาหน่อย
ครับ อืม
ใช่ไหมครับมีกำลังซื้อก็อาจจะไม่เยอะหรอกวันหนึ่งไม่กี่บาทอ่ะ
อืม
5% ก็ตก10กว่าบาทเองนะอาจารย์
ใช่ครับใช่
อืม
ก็10กว่าบาทนี่ซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เลยนะครึ่งถุงก็ไม่ได้เลย
อ่าฮะได้มาม่าสองซอง
เมื่อกี้ไปซื้อถุงละ 50 บาท
มาม่าสองซอง
<chuckles> ถุงละ 50
ในตลาดขึ้นหมดเลยนะผมขอบ่นหน่อยนะอาจารย์กับพี่บ๊วย
ครับ อ่าฮะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้นะตัวเลข standard ราคาตลาด
ครับ
ตลาดสดเนี่ยตลาดเล่เนี่ย
อืมอืม
50 บาทนะ
อืม
ครับ
อะไรที่ต่ำกว่า50แล้วถือว่าถูก
เอ
อืม
แต่ส่วนใหญ่50มาตรฐานแล้วก็ไป
อ
ครับ
ครับ
60ไปซื้อแกงถุงหนึ่ง50
อืม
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 ซื้อแกงจืดถุงหนึ่ง50ซื้อปลาดุกผัดปลาดุกยังมี40อัน
ครับ
ครับ
อ่าฮะ
นี้ถือว่ายังถูก นะครับแต่พอไปเจอกระเพาะปลา60
ครับ
อืม
อืม
ไปเจอก๋วยเตี๋ยว50 แสดงว่าตอนนี้
อืม
standard ไปอยู่ที่ประมาณ50ขึ้น up
ใช่ใช่นี่แหละ
อ่าอ่า
new normal จะแท้จริง
ใช่ไหมอาจารย์
New normal New normal
นะครับพี่ ตอนเนี้ย ถูกครับ
นี่ถ้าเกิด
แล้วมันไม่ลงแล้วมันไม่ลงแล้วครับ
แรงงาน มันขึ้นวันหนึ่ง15
อ่าฮะ
บาท
อืมใช่ใช่
ครับ
18 บาทเอาให้
ใช่ ครับ
อืม
เต็มที่ก็18 บาท20 บาท
อืม
มันก็
อืม
ไม่ได้อะไรเท่าไหร่หรอก
ครับ
แต่ก็ยังดีหน่อยว่ายังพอทำให้เขา
ครับ
มีกำลังใจขึ้นมาเพราะฉะนั้น SME ที่ขายตลาดนัดตลาดสดผมคิดว่าก็ได้อานิสงส์ทางบวก
อืม อืม
ได้อานิสงส์ทางบวก
อืม
แต่ว่าในทางกลับกันนะ
ครับ
ทางลบก็สำหรับ
เออ
SME ที่เขาต้องจ้างคน
ครับ
จ้างคนแน่ๆก็ต้องปรับขึ้น
ใช้คนเยอะอืม ครับ
นะครับบางร้านก็มีเด็ก2คน3คน
อือฮึ ฮะ
อืม
ครับบางธุรกิจก็10คน ก็แน่นอนค่าใช้จ่ายมันก็คูณไป
อืม อือฮึ
18 บาทต่อคนก็คูณไป10คนก็
อืม
180 บาทต่อวัน
180 บาทต่อวัน
เดือนหนึ่งเยอะนะ
อะฮะเออ5,000กว่าบาท
เยอะครับเยอะ
เยอะเยอะ
อืม
ผมว่า SME ต่อไปถ้าเขาจะพิจารณานะครับเขาก็จะพิจารณาปรับคนคือ
6 7 5 6 พัน
เวลาคนออกก็ไม่ทดแทนนะครับ
อ่า
นะก็จะใช้วิธีนั้นนะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือ20คน
เกลี่ย
ออกไปคนหนึ่งก็ไม่รับเพิ่มก็เท่าเดิม
อืม
ครับ
<laughs> ก็ลดไป
ครับ
เรียกว่า
5% อืม
อ๋อ
เกลี่ยจำนวน
อืม
อะฮะ
คนแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
ครับ
จำนวนเงินยังคุมไว้
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อาๆๆ
มี 20 คนอาจจะเหลือสัก 18คน
ก็อาจจะเป็นได้ อ่าใช่ครับถ้า18
ครับ
อ่า
คนก็กำไรเพราะลดไป10%
เออ อา
<laughs> นี่เป็นต้น
อย่างเงี้ยครับ
ๆๆๆครับ
SME ก็จะคิดเป็นอย่างเงี้ยครับเวลาที่ผู้ประกอบการเขาดูเรื่องต้นทุนหลักๆก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็คนที่อยู่ก็อาจจะมี
ครับ
incentive เพิ่มนะครับเช่นอาจจะลดคนไป10%อย่างเงี้ยครับแต่ว่าคนที่เหลือเนี่ยแทนที่จะขึ้น5อาจจะขึ้น10ก็ได้
อา ครับ อา
นะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ากลายเป็นขึ้น 10อะแต่ว่าลดคนนะ
ๆครับ ใช่
ใช่
ลดคน2คนอย่างที่พี่สุชัยบอกอะ 20 เนี่ยคือพูดง่ายๆการลดคนไม่มีอะไรไม่ได้ไล่ออกเพียงแต่ว่าลาออกแล้วไม่รับเพิ่มแล้วก็
ใช่เออๆครับ
ใช่ใช่
ขอให้คนที่อยู่เนี่ยเกลี่ยงานเกลี่ยงานอะไรเพราะ
เออ อะฮะ
18ไปรับงานของ20เนี่ยผมคิดว่าก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับแน่นอนมันอาจจะกระทบในช่วงแรกแต่หลังจากนั้นเนี่ยเนื่องจากมนุษย์มันมีวิวัฒนาการ
ใช่ๆ อืม
<laughs> เดี๋ยวมันก็จะคิดวิธีที่จะปรับตัวครับปรับตัวจริงๆนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เขาก็
อะฮะในการปรับตัวอะ ฮะ ครับ อืม
ในเวลาลักษณะนี้เขาก็จะพิจารณากัน
อืม
แล้วก็เงิน 5%ที่ save ได้เนี่ยก็เอามาเป็น incentive ให้กับคนที่อยู่บอกเฮ้ยงั้นผมปรับให้
เออ
10%เลยอะ
ครับเออ
แต่ว่าอันนี้คนออกไปแล้วก็ถือโอกาสไปนะตรงกันข้ามไม่แน่อาจจะมี
ครับ อืม
efficiency productivity ดีกว่า 20 คนอีกเพราะว่าไอ้คนที่อยู่ได้เงินขึ้น
เออ ครับเออๆนี่เป็น
คนที่อยู่ได้เงินขึ้น ครับ
อะฮะเป็น positive effect ครับ
ครับเพราะฉะนั้นบางคน ก็ถือครับเขาก็ถือโอกาสพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสไปเลยนะครับว่าเอาละถึงเวลาแล้วก็ถือโอกาสดำเนินการซะเลยเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นได้ครับว่าอาจจะเหลือ15คนก็ได้นะถ้าเหลือ15คนนี่กำไรกับกำไรนะขึ้นเงินเดือนไป10%แล้วก็ลดคนไปได้
อา อืม อืม ครับ อืม
5คนเนี่ยจาก20 คนเนี่ยก็ลดไปด้วยต้องเท่าไหร่ฮะโอ้หนึ่งในสี่นะ1
ครับ เออ โอ้
ใน 5 ขอโทษลดไปได้ 20%อ่ะ
เออ 25% เลย 20%เออลดคนไปได้ 20% อะฮะ
20% นะครับแต่ ครับแต่คุณขึ้นเงินเดือนแค่ 10%เอง
เออ
<laughs> กำไร
อะฮะ เออ
แล้วถ้ามันทำได้เท่าเดิม productivity เท่าเดิมเนี่ยคุณดีขึ้นกว่าเดิมเลยอืมครับ
ครับ อืม
คือผลกระทบจริงๆเนี่ยต้องบอกว่า
เออ
ผมคิดว่า SME เขาก็เขาเรียกถัวหรือเกลี่ยเนี่ยเขาทำมาหลายหลายรอบแล้วฮะ
อืม
ครับ
ครับ
เขาทำมาโดยตลอดตั้งแต่ต้นทุนทั้งหลายมันขึ้นมา
อืม
แล้วก็อะไรต่างๆเข้ามาแต่ว่าผมว่ารอบนี้มันอาจ จะ เป็นภาระหนักของ SME มากกว่าการขึ้นค่าแรงงานในแต่ละช่วงที่ผ่านมาครับ
อืม ครับ
คือเราจะพบว่าในแต่ละปีที่มีการ
ทำไมเพราะว่า
แต่ละปีหรือแต่ละช่วงการปรับค่าแรงขั้นต่ำขึ้นเนี่ย
ครับ
มันตกอยู่ในช่วงของเศรษฐกิจมันดี
อ๋อครับ
เศรษฐกิจไม่มีปัญหาแรง
เออ ครับ
ไม่ทรุดไม่ตกหนักเท่าวันนี้
อืมอืม
แต่ว่าตอนนี้มันโอ้โห มันการปรับขึ้นเงินเดือนแรงงานเนี่ยมันเป็นตัวน้องนุชคนสุดท้องของกระบวนการถูกขึ้น
อ่าฮะ
อืม
มันตั้งแต่ค่าน้ำมันค่าขนส่งค่าแก๊สค่าวัตถุดิบ
อ๋อ ครับ เออ อืม
ดอกเบี้ยก็ขึ้น แล้ววันนี้ก็คือล่าสุดก็คือค่าแรงก็ขึ้น
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นในแง่ฝั่งผู้ประกอบการเนี่ยมันเจอมาเป็นกระทอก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 
เออ เออ
ถามว่าเขาจำเป็นต้องปรับให้ลูกน้องไหมผมคิดว่าก่อนหน้านี้ก็จำเป็นเพราะว่า
ครับ อืม
SME มันจะมี character ของการเป็นลูกจ้างไม่เหมือนกับรายใหญ่
อืม ครับ
ไม่เหมือนกับโรงงานน่ะ
อืม
เขาก็จะอยู่กันแบบใกล้ชิดเป็นเหมือนญาติพี่น้อง
อ่าฮะ
นะครับ
เออ
จริงๆอยู่กันบางทีก็อยู่กันสู้กันจนแบบ
อืม
อยู่กันเป็น10 ปีอยู่กันจนเป็นญาติพี่น้องกันนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นในเรื่องปรับขึ้น 5% อะไรที่ว่าค่าจะมากไปกว่านั้นแล้ว
อ๋อครับ
แต่เพียงแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยถ้ามีบางส่วนก็ต้องปรับ ผมคิดว่าความยากลำบากคือมันดันมาปรับในภาวะที่การหารายได้มันยากจริง
ครับ อืม ใช่ใช่และยังจะต้องมาเผชิญ
จริงๆ target เดิม target เดิมเขาจะปรับมกรานะครับเป็นเหมือน
ครับ
ๆอ่า
ของขวัญปีใหม่แต่บังเอิญ
เออ
คงเอาแน่เอานอนยากก็เลยเอาตั้งแต่ตุลาแล้วกันเพราะไม่รู้รัฐบาลจะอยู่ถึงว่า <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ปรับ
ใช่ใช่ ครับ <laughs> คือ ก็
<laughs>
คือเราเห็นด้วยกับการปรับเพราะว่า
อืม
อ่าฮะ
ฝั่งผู้ใช้แรงงานมันลำบากจริงไง
ครับ
อืม
แต่ค่าจ่ายค่าชีพมันขึ้นมาเห็นอยู่
อืม
อืม
ครับ
แต่ว่าฝั่งผู้ประกอบการเพราะโจทย์คือว่าเฮ้ยแล้ว SME เป็นไงก็จะได้อานิสงส์จากกำลังซื้อดีขึ้นแต่ตัวเองอ่ะมันกำลังผะอืดผะอมอยู่กับภาวะ
เออ ครับ อืม อืม
อะไรๆก็ขึ้น
ใช่ ครับ
แล้วก็มีลงก็คือ รายได้ที่มันลง
อา
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่หนักหนาพอสมควร
ครับ
อืม
อืม
ต้องวางแผนดีๆนะฮะต้องวางแผนดีๆเพราะว่า
ครับ โอ้โฮโจทย์ยาก
ผมว่าตัวที่โหดน่าจะเป็นค่าไฟมากกว่านะครับที่เดือน
ค่าไฟนี่
อะฮะ
กันยาโดนไป
ก็โหด
18% เนี่ยอันเนี้ยโอ้โห
ครับ
อืม
อันเนี้ยโหดจริงๆโหดจริงโหดจริงครับ
ครับ
ค่าแรงขึ้น 5% ค่าไฟขึ้น
ไม่ควรทำขนาด
เออ
18%
อืมใช่ครับใช่
เออ
ค่าแก๊สนี่เอานับเปอร์เซ็นต์ก็มากกว่า
ครับ
5% นะ
ใช่
ใช่ใช่ๆกิโลละบาททุกเดือนอะฮะ
อันนี้ มีผลอย่างนี้ปั๊บเนี่ยผมก็ขอฝากเตือนเดี๋ยวให้อาจารย์อารักษ์เข้าเสริม เพิ่มเติมประเด็นเข้าไปคือ SME เนี่ยปัญหาคือเขารู้ว่ามีค่าใช้จ่าย นะครับรู้ว่าค่าใช้จ่ายขึ้นค่าแรงขึ้นค่าของขึ้น
อืม ครับ
แต่สิ่งที่ต้องเตือนกันแล้วก็ผมว่ามันเป็นจุดอันตรายของเขาเนี่ย มันคือกระแสเงินสด
อืม อะฮะ
ไม่ใช่ต้นทุนที่ขึ้น
อา
คือต้นทุนเนี่ยมันขึ้นมันรู้มันคำนวณได้
ใช่ๆๆครับ
บวกลบคูณหารได้แต่ผมกำลังพูดว่ากระแสเงินสดเนี่ยมันเป็นหัวใจตอนนี้เพราะอะไรครับ
อืม
เพราะว่า ค่าแรงเนี่ย โดยเฉลี่ยเขาไม่ได้จ่ายทุกวัน
อืม ครับเดือนละครั้ง
ใช่ไหมอาจารย์
อ่าฮะ
อาทิตย์ละครั้ง 10 วัน
หรือสองอาทิตย์ครั้ง
ใช่ใช่ครับ
15วัน หรือเดือนหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
คำว่ากระแสเงินสดคือว่าอะไรที่ไม่ได้เก็บใส่กระป๋องไว้เนี่ยแล้วต้องมาจ่ายเป็นก้อนในตอนสิ้นเดือนเช่นค่าคน
ครับ ครับ อืม
ค่าเช่า
อืม ครับ
ค่าไฟ ค่าอะไรเนี่ย
ครับ
ไอ้นี่คือกระแสเงินสดมันจะไม่พอ
อ่า
อืม
ผมยกตัวอย่างให้เห็นท่านผู้ฟังเห็นภาพว่าสมมุติเนี่ยร้านเปิดมาขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวมันไก่ขายวันละหมื่นมีลูกจ้าง4 คน
ต้อง ครับ อืม อืม
นะครับขายวันละหมื่น
อ่าฮะ อืม
มันมีต้นทุนที่ต้องจ่ายทุกวันเราเรียกว่าต้นทุนหมุนเวียน
ครับอืม
สมมุติว่าเนี่ยค่าข้าวค่าไก่ค่าอะไรเนี่ย
อ่า
อันนี้หมุนเวียนถูกไหม
ใช่ใช่
จ่ายทุกวันย่อมรู้ใช่ไหมพี่บ๊วย
ครับขายไก่กี่ตัวเออ
ขาย 10,000ขายต้นทุนหมุนเวียน 5,000
อืม
เออ
ไม่มีช็อตแต่ว่าอย่าไปหลงเข้าใจว่าไอ้ 5,000 ที่เหลือคือกำไร
เออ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 
และอันนี้คือจุดตายที่ไม่ค่อยเก็บกันก็คือว่าเฮ้ย
ครับ
5,000 ที่เหลือเนี่ยมันจะมีต้นทุนอีกตัวหนึ่งที่ไม่หมุนเวียน
อืม อ่า
ไอ้พวกอะไร
ค่าเช่า
ไม่ครับ
ค่าน้ำค่าไฟ
อย่าง ยังไปไม่ถึง
อืม
เออ
ต้นทุนการค้าวัตถุดิบที่ไม่หมุนเวียนคือไม่ได้ซื้อทุกวันอาจจะซื้ออาทิตย์ละครั้งเดือนละครั้ง
อ่าฮะ อ๋อพวกซีอิ๊วพวก
เช่น เวลาซีอิ๊วซื้อเป็นโหล
เครื่องปรุง เออฮะเออฮะเออฮะ
เครื่องปรุงซื้อเป็นโหล
ครับ
ไม่ได้ควักเงินจ่ายทุกวัน
เออ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามีต้นทุนที่ท่านต้องแยกใส่กระป๋อง
อืม อืมอืม
เราเรียกว่าต้นทุนเฉลี่ย
ครับ อืม
ถ้าไม่เก็บเดี๋ยวกระแสเงินสดไม่พอ
อ่าฮะ
มาถึงตัวที่ 3ที่พี่บวยพูดแหละ
เออ ครับ
ค่าใช้จ่าย
เออ เออ
ไอ้ค่าใช้จ่ายมันไม่ได้จ่ายทุกวัน
อืม
ครับ
แล้วพอถึง15วันสิ้นเดือนค่าแรงค่าเช่า
อืม อืม
ไอ้เนี่ยที่เป็นห่วงคือว่า
อืม อืม
10,000หักไป 5,000 นะครับเจอค่าเฉลี่ยอีก
อืม
2,000 ค่าต้นทุนเฉลี่ยเหลือ
อืมเหลือ 3,000
3,000 ไอ้ 3,000 เราเรียกว่า
ครับ
fixed cost
อืม
อันนี้แหละครับที่ไม่ได้จ่ายทุกวัน
ครับ
แต่ถ้าเจ้าของไม่กันมันไว้พอถึงเวลาสิ้นเดือนคุณยังไม่มีตังค์จ่ายเราเรียกว่ากระแสเงินสดมันไม่พอ
เออ ครับ อ่า ครับอืม
อันนี้นะครับที่เป็นกันอยู่ทุกวันนี้
อ่า
แล้วก็หยิบไปใช้มาหยิบมาใช้ไปบางทีก็เฮ้ยปิดร้านไปกินไปเสาร์ที่กินหมูกระทะกันก็หยิบเงิน
อืม
อ่าฮะ
นึกว่ากำไร ไปเที่ยวต่างจังหวัดกันหน่อยอะไรเงี้ย
<laughs> ครับ อ่าฮะ
อันนี้ก็ต้องเตือนว่าค่าแรงขึ้นไม่ใช่ปัญหาแต่ต้องเก็บกระแสเงินสดมาไว้จ่ายค่าแรงให้ได้นะ
อืม อืม อ่าอ่าอ่า
อันนี้ต้องทำแนะนำให้แยกแล้วก็ทำเรื่องของตัวเลข
ใช่ อืม
แล้วก็แยกเงินได้จะดี
อืม ครับ
มันกลายเป็นอะไรรู้ไหมยุคนี้อาจารย์พี่ปุ๋ย
อ่า
ครับ
ครับ
โมเดลของการเอาเงินใส่กระป๋องนี่มันกลับทำท่าว่าจะรอด
อ๋ออ่าฮะ
เพราะว่าผมมีลูกค้าชื่อป้าปุ้มที่อ่างทอง
ครับครับ
เขานวดแผนโบราณแผนไทย
อ่าอ่า
แล้วก็ขาย น้ำหยูกน้ำยาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
ปรากฏว่าเขาใช้โมเดลเอากระป๋องนมมา 3กระป๋อง2กระป๋อง
สามใบ สามใบอ่าฮะ
อืม
ใช่ ว่าอันเนี้ยมาจากนวด
อ่าฮะ ครับ
ค่าแรง
อืม
กำไรแบ่งกับค่าแรงคนอื่นแล้วเป็นกำไรขายของ
อืม อืมครับ
แล้วก็อย่างอื่น
อืม
ปรากฏว่าทุกวันนี้เขาเห็นเม็ดเงินอยู่ในกระป๋อง
อืม
ถึงเวลาเอาไปจ่ายอย่างค่าเช่าค่ารถค่าอะไร
ครับ อ๋อก็เลือกกระป๋องไปจ่ายกระป๋องนี้ค่าเช่ากระป๋องนี้ <laughs> ค่าแรงเออ
ผมว่าบางที e-wallet มันยังสู้ e กระป๋องไม่ได้นะ
เออ <laughs> ใช่ใช่ใช่
อ่าถูกต้องครับถูกต้องมันจัดกลุ่มจัดประเภทได้เออ
เออเข้าท่า เออ
ใช่ไหมอาจารย์เหมือนอย่างที่เวลา
เออ เออ ครับ
ครับ
อาจารย์ไปพูดไปบรรยายเขาบอกว่าอะไรนะมีเงินลงทุนต้องมี3ตะกร้า
ครับ
เออฮะเออฮะ
มีเงินเก็บมีเงินลงทุนต้องมีแยกเงินไว้3ตะกร้า
ใช่สามกลุ่ม <laughs> เงินออมเงินใช้จ่ายหมุนเวียนเงินลงทุนอะไร
เออ ครับอ๋อ อ๋อ ครับ
ใช่ไหม
เงี้ยครับ
อ่าฮะ
อันนี้ส่วนใหญ่ SME พ่อค้าแม่ขายรายวันเนี่ย
ครับ
มักจะติดเรื่องพวกกระแสเงินสดเนี่ยแล้วก็วิ่งไปเอาเงินมาไปเอา
อืม อืมไม่ได้คิด
ครับ
เออ
บัตรกดเงินสดมาไ
ใช่
อ๋อนอกระบบเอยอะไรต่อมีอะไรเออ
ปเอานอกระบบมา มันช็อตเนี่ยมันช็อตมันช็อต
ใช่ใช่ใช่
ลองใช้อีกระป๋องนี่มาจัดการ
ครับเออ
ระบบการเงินตัวเองก็ดีนะ
ใช่เออเข้าท่าอ่า
ไปใช้แต่อิเล็กทรอนิกส์นี่มันบางทีก็ตายได้เหมือนกันนะ
<laughs>
<laughs>
ใช่ครับใช่